อ่าสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้ว คือวันนี้อ่ามีคนขอมานะครับว่าอยากได้อ่า combo ของ Kim woo ryong นะครับ คือตัวนี้นี่เองครับอ่า Kim woo ryong นี่คือเป็นตัวที่ basic มากนะครับ คืออ่าทั้งความความไกลในการโจมตีนะครับ มีระยะกว้างมากนะครับนี่แล้วก็รวดเร็วนะครับ skill แต่ละ skill นี่คือเอื้อมาให้การทำ combo ทั้งนั้นเลยนะครับ แต่บางตัวนี่อาจจะตัวละครตัวอื่นนะครับ อาจจะทำไม่ได้เหมือนคิมก็ได้นะครับอ่ะมา combo basic เลยแล้วกัน แบบง่ายที่สุด X สี่ครั้งแล้วก็ถ้าไม่ตายนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าไม่ตาย นี่ครับ สองร้อยสิบเอ็ด damage combo นี้ก็ง่ายที่สุดแล้วครับอ่าสองร้อยสิบเอ็ด damage นะครับ combo ต่อมา จะยากขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ก็คืออาจจะเตะมาปุ๊บ กระโดด Y ล่าง Y เอ้ยกระโดด Y ล่างเอ้ย <laughs> ขออภัยครับ กระโดด Y แล้วก็ Y แล้วก็ล่าง Y แล้วก็ใช้ท่าไม่ตายนะครับ อ่ะโดด Y Y ล่าง Y ท่าไม่ตาย ร้อยสามสามเอ้ยสองร้อยสามสิบสาม damage นะครับ combo นี้ก็ง่ายอยู่นะครับ ไม่ไม่ยากมาก อ่าร้อยสองร้อยสามสิบสามนะครับ ต่อมา combo ไหนดี อ่าอาจจะ combo นี้ สองร้อยหกสิบสามนะครับ combo นี้จะแรงมากนะครับ เพราะ combo มันไม่ได้ต่อกัน อ่า กระโดด กระโดด Y แล้วก็บน Y แล้วก็ Y ต่อมาล่าง Y แล้วก็ Special นะครับ อ่ะ อ่ะขออภัยผิด combo ครับ เฮ้ย อ่ะ combo นี้มีข้อเสียนะครับ มันอาจจะไม่โดนก็ได้ เนี่ย เห็นไหมครับ มันต้องอยู่ประมาณนี้ แล้วก็กระโดด ก็ไม่โดนเหมือนกัน อะไรวะ อ๋อ อ๋อสำหรับ combo นี้นะครับ ถ้าเรากดเร็วไปมันจะไม่โดนนะครับ รอสักพักหนึ่งแล้วค่อย อ่า กดบน Y นะครับ นี่ สักพักหนึ่ง Y ปึ๊บ สักพักหนึ่งปึ๊บ สักพักหนึ่ง โอเคครับ มานี้ ผม <laughs> ผมก็บอกละเอียดไม่ได้นะครับ ผม มันอยู่ที่ความรู้สึกครับ อ่ะ ต่อมา อ่า อาจจะเป็น combo นี้ครับ ล่าง Y แล้วก็ Y แล้วก็บน Y อืมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวสักครู่ครับ ล่าง Y Y อ๋อ นี่ครับ อ่ะ combo นี้ combo แบบไม่ต้องใช้ไอ้นี่นะครับ ไม่ต้องใช้ท่าไม่ตาย แต่ถ้าอยากใช้ท่าไม่ตายก็แค่ ท่าไม่ตาย นี่ครับ สองร้อยสามสิบสาม ครับ อืม ประมาณนี้ครับ ต่อมาก็อาจจะเป็น combo loop ก็ได้ครับ อ่ะ ประมาณนี้มั้งครับ <laughs> combo loop ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่า damage damage มันจะได้น้อยครับ เราสามารถทำได้แบบหลายแบบนะครับ อ่ะ combo loop ก็แค่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้ครับ ก็ loop มันก็ทำได้ทุกตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ไป อ่า ล่าง อ่า กดล่าง B นะครับ เป็นการ super dash นะครับ เป็นการบังคับ dash ครับ ก็ combo ก็น่าจะหมดเพียงแค่นี้แหละครับ เพราะว่าผมหาเอาแต่ combo ง่ายๆครับ ไม่ค่อยอะไรมาก combo ง่ายครับ แล้วก็เน้น damage นะครับ นี่ผมก็ทำแต่ combo นี้ครับ สองร้อยหกสิบสาม นะครับ มีประโยชน์มากในการต่อสู้นะครับ อ่า แล้วก็จะมี combo นี้ด้วยครับ combo ที่ อ่า บน Y นะครับ แล้วก็ Y แล้วก็ล่าง Y แล้วก็ทำให้ตายนะครับ ประมาณนี้ สองร้อยยี่สิบแปด damage ครับ ก็คือ combo แบบรวดเร็วนะครับ หรืออาจจะเตะต่อนะครับ นี่ประมาณนี้ มันแล้วแต่เราจะใช้อะครับ คือไม่ไม่ fix นะครับ ว่าต้องใช้ อ่า ท่าไม่ตายตลอด แต่ผมชอบใช้ท่าไม่ตายครับ เพื่อ อ่า ต้องการชัยชนะนะฮะ อ่า เอาใหม่ อืม ประมาณนี้ครับ อืม ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับ แต่ตามจริงมันมีมากกว่านี้นะครับ อ่า ทุกคนสามารถไปหา อ่า สร้าง สร้างสรรค์ combo ตัวเองได้เลย เพราะว่ามันไม่ มันไม่ fix นะครับ ไม่ตายตัวว่าเราต้องใช้ combo นี้เพื่อให้ได้อะไรอย่างนี้ โอเคครับ ไป ต่อจากนี้ก็อาจจะเป็น gameplay นะครับ ผม ผมไม่สามารถอัดไปด้วยเล่นไปด้วยได้นะครับ เพราะว่ามันจะ อ่า เกิดการ lag ขึ้นมานะครับ ผมอาจจะไปเล่น แล้วก็ไปอัด replay มาให้ดูนะครับผม ไว้เจอกัน
완벽한 시범 수업이었.